เด็กหญิง นิยาย
หากมิใช่เพราะบิดา มีหรือหญิงใบ้อย่างนางจะได้ตบแต่งกับคุณชายเหอเซอรี่ น้ำเสียงกระแทกกระทั้นดังจากศาลาแปดเหลี่ยมลอยออกมาเข้าหูคนที่กำลังก้มๆเงยๆเก็บดอกไม้ในสวนไม่ไกลนัก ข้าพนันว่าไม่เกิน6 เดือนเขาต้องรับอนุเข้าบ้านเป็นแน่เด็กสาวผู้หนึ่งในวงสนทนาออกความคิดเห็นขณะคนที่เหลือฟังแล้วต่างพยักหน้าเห็นด้วยฮะข้าว่า3 เดือนก็พอกระมัง ชู่เบาหน่อยเถอะนางเป็นใบ้แต่หูมิได้หนวกหรอกนะถ้อยคำเหมือนจะปรามทว่าเสียงหัวเราะซึ่งตามมาบอกได้เป็นอย่างดีว่านี่เป็นการถากถางผู้ที่ถูกพาดพิงถึงเด็กสาวฟังบทสนทนาซึ่งราวกับจงใจให้นางได้ยินเหล่านั้นอย่างสงบแก้มป่องๆที่ขึ้นสีระเรื่อบนใบหน้าขาวนวลรูปไข่เพราะตากแดดมาครู่ใหญ่ไม่ได้ลดความงดงามของสตรีอ่อนวัยผู้นี้ลงมีแต่จะเพิ่มความน่าเอ็นดูให้มากกว่าเก่าด้วยซ้ำ น้องหลินหลางเจ้าอย่าฟังที่พวกนางพูดเลยเสียงทุ้มนุ่มชวนให้สบายใจเรือนกายสูงโปร่งของบุรุษในชุดขาวยาวผู้หนึ่งก้าวเข้ามาใกล้แต่ก็เว้นระยะห่างตามสมควรอย่างที่ชายพึงปฏิบัติต่อหญิงจางเจียหลินหลางเพียงยิ้มบางๆให้อีกฝ่ายอย่างเป็นมิตรก่อนจะส่งดอกไม้ที่นางเก็บมาให้สาวใช้ซึ่งถือตะกร้าสานรออยู่ชายผู้นี้นับเป็นญาติของนางเช่นกันตั้งแต่บิดาส่งนางมาอยู่ที่คฤหาสน์ของสกุลจางเจียในเมืองหลวงเมื่อเดือนก่อนก็มีเพียงคนตรงหน้าที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนแม้เขาจะมีฐานันดรสูงส่งกว่าคุณชายทั่วไปทว่ากลับมอบความเป็นกันเองและปฏิบัติต่อนางอย่างดี ตากลมตากแดดนานแล้วเข้าไปด้านในกันเถอะอีกฝ่ายชักชวนญาติผู้น้องเข้าไปในอาคารไม่ว่าจะจากมุมไหนสตรีเบื้องหน้าก็น่ามองไปเสียหมดหลินหลางพยักหน้าให้สาวใช้ก่อนจะเดินนำไปเสียงหัวเราะรวมถึงคำดูถูกดูแคลนต่างๆยังคงแว่วมาไม่ขาดสายแต่นางชินชาเสียแล้วจะโทษผู้อื่นไปใหญ่ในเมื่อสิ่งที่พวกเขากล่าวมาล้วนเป็นความจริงทั้งสิ้นหากมิใช่เพราะบิดามีหรือที่หญิงใบ้ซึ่งเติบโตในเมืองเล็กๆจะได้เป็นคู่มั่นคู่หมายกับเหอเซอรี่ตันหลิวราชองครักษ์ขั้น3ผู้เพียบพร้อมตอนที่มาถึงแรกๆนั้นญาติญาติสตรีรุ่นราวคราวเดียวกันต่างต้อนรับนางเป็นอย่างดีแม้จะมองเห็นความเวทนาปนสมเพชส่งมาบ้างแต่นั่นก็ไม่ได้แย่อะไรเมื่อเทียบกับสายตาจงเกียรติจงชังที่พวกนางมอบให้ในขณะนี้เพียงทราบว่านางเดินทางมาเพื่อแต่งงานกับคุณชายรูปงามเลื่องชื่อของเมืองหลวงทุกอย่างก็เปลี่ยนไป อย่าว่าแต่ผู้อื่นเลย กระทั่งนางเองที่อยู่ในสถานะคู่มั่น ก็ยังแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง เมื่อบิดาแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบจำได้ว่าเมื่อครั้งยังเยาว์ท่านพ่อเคยกล่าวเรื่องนี้อยู่ครั้งสองครั้ง แล้วมิได้เอ่ยถึงอีก นานจนนางก็ยังลืมว่าตนนั้นมีคู่มั่นอยู่ในเมืองหลวง หากสำนึกและรู้สึกผิดต่อคุณชายเหอเซอรี่บ้าง ก็ควรจะถอนตัวไปเสีย ประโยคที่กล่าวขึ้นลอยๆนั้น กระแทกเข้าหัวใจผู้ที่กำลังเดินผ่านผู้พูดเข้าอย่างจังทำไมนางจะมิรู้สึกเล่าว่าเขาสมควรได้แต่งงานกับสตรีที่ดีกว่า เสียงอาวุธแหวกอากาศชวนให้พรั่นพรึง กระบี่ในมือนั้นตวัดออกอย่างพลิ้วไหว สายตาคมกล้าราวกับมองเห็นศัตรูอยู่เบื้องหน้าแล้วฟาดฟันไปอย่างรวดเร็ว สาวใช้ในจวนซึ่งทำงานอยู่บริเวณนั้นต่างพากันลอบมองคุณชายของตนด้วยความชื่นชม ยามประจำการราชองครักษ์เช่นตันหลิวจะใช้ดาบทว่าเมื่อมีเวลาว่างเขาก็ไม่ลืมหยิบเอากระบี่อ่อนออกมาร่ายรำและพลิกแพลงหาจุดเด่นและจุดด้อยเตรียมนำไปปรับใช้เพื่อรับมืออาวุธชนิดอื่นๆ คุณชายขอรับ นายท่านกับฮูหยินเรียกหาท่านขอรับ พ่อบ้านผู้มีผมสีดอกเลาเรียกนายน้อยของตนจากข้างลานว่างหน้าเรือนของอีกฝ่าย บุรุษวัยฉกรรจ์ซึ่งเปลือยท่อนบนฝึกซ้อมอยู่ จึงรับผ้าจากบ่าวชายมาซับหน้าซับตาก่อนจะขานรับ เข้าใจแล้วเมื่อแต่งกายให้ดูมิดชิดขึ้นแล้ว เขาก็ก้าวเร็วๆไปตามทางเดิน ภายในจวนสกุลเหอเซอรี่ ตั้งแต่ล่วงเข้าฤดูใบไม้ผลิมา อากาศดูจะเป็นใจให้ฝึกซ้อมนัก ราชองครักษ์ขั้นสามนั้นมีเวลาว่างไม่มาก แต่เมื่อได้กลับจวนก็มักจะซ้อมอาวุธและฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ใบหน้าได้รูปและดวงตาเฉี่ยวคมที่เฉียงขึ้นเล็กน้อยทำให้เขาดูมีเสน่ห์อย่างร้ายกาจภายนอกผู้คนที่ไม่รู้จักส่วนใหญ่มักพากันสรุปว่าเขาคงเป็นบัณฑิตหรือคุณชายเจ้าสำอาง น้อยคนนักจะเข้าใจว่าภายใต้ความสุภาพและใบหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่เนืองนิดนั้นซ่อนบุรุษเผด็จการและฝีปากร้ายเอาไว้ได้อย่างมิดชิด พ่อบ้านแจ้งว่าท่านพ่อต้องการพบลูก ตันหลิวก้าวเข้ามาในห้องนั่งเล่นที่บิดาและมารดารออยู่ ผู้ที่ล่วงเข้าวัยกลางคนทั้งสอง มองดูบุตรชายรูปงาม ซึ่งเป็นที่จับตาจากบรรดาคุณหนูในตระกูลใหญ่ทั้งหลายของเมืองหลวง แล้วเชื้อเชิญให้บุตรชายจิบชาและกินของว่าง แม่ว่ามือที่กำลังถือถ้วยชาแดงกลิ่นหอมยวนใจกำลังจะจดเข้ากับริมฝีปากชะงัก ชายหนุ่มรอฟังคำพูดของมารดา แม่ว่าเจ้าควรจะแต่งงานได้แล้ว ดูเหมือนว่าน้ำชาจะไม่ได้ช่วยให้ขนมที่กลืนไปก่อนหน้านั้นคล่องคอขึ้น สิ่งที่มารดาบอกทำให้ตันหลิวแทบจะสำลักเสียด้วยซ้ำ คู่มั่นของเจ้าก็อายุถึงเกณฑ์ออกเรือนแล้ว ช้ากว่านี้ฝ่ายนางจะเสื่อมเสีย เจ้ามีความเห็นว่าอย่างไร บิดาเป็นฝ่ายเอ่ยถามบ้าง เมื่อเห็นบุตรชายนิ่วหน้า ไม่แต่งได้หรือไม่ ตันหลิวสบตาบิดา ในขณะที่มารดานั้นยิ้มหวาน เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนพยักหน้าอย่างจนด้วยคำพูด ลองท่านแม่ใช้ความเงียบเป็นคำตอบเช่นนี้แล้ว มีหรือเขาจะหนีพ้น เจ้าพบนางสักครั้งก่อนเถอะ บิดาวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ แล้วให้กำลังใจบุตรชาย บิดาของนางเป็นสหายเก่าแก่ของพ่อ เชื่อว่าไม่มีทางที่คนเช่นหมิงเซินจะอบรมบุตรสาวไม่ได้ความแน่นอน เหอเซอหลี่หยงท่า บิดาของตันหลิวนั้นเป็นสหายกับจางเจียหมิงเซิน บิดาของคู่มั่นคู่หมาย อีกทั้งฮูหยินผู้เฒ่า ซึ่งมีศักดิ์เป็นย่าของเขา ก็มาจากตระกูลจางเจียเช่นกัน นับความสัมพันธ์กันแล้ว ถือได้ว่าทั้งว่าที่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว เป็นญาติห่างๆกัน ห่างชนิดที่ว่าหากจะไล่ลำดับก็คงสร้างความสับสนไม่น้อยเลยทีเดียว ที่มาของการมั่นในครั้งนี้ต้องเท้าความไปครั้งสมัยหยงท่ายังเป็นหนุ่ม หลังคู่มั่นสาวจากอูลาหน้าลาหนีตามชายอื่นไป ชายหนุ่มช้ำรัก ซึ่งรับราชการได้ไม่นาน จึงทุ่มเทความสนใจทั้งหมดไปให้เรื่องงาน ทำงานเป็นบ้าเป็นหลัง จนกระทั่งล้มป่วย ใน6 เดือนแรก หยงท่าเหมือนตกนรกทั้งเป็น เขารักคู่มั่นมาก แต่นางกลับทิ้งเขาไปอย่างไม่ใยดี ในตอนนั้นเอง หมิงเซินซึ่งเป็นญาติฝั่งมารดาที่เข้ารับราชการในหน่วยเดียวกัน ได้เข้ามาตักเตือนให้สติ คนหนุ่มทั้งคู่จึงสนิทสนมกัน ภายหลังหยงท่าแต่งงานกับคุณหนูของสกุลกัวเอ๋อเจียแล้ว หมิงเซินก็ได้รับคำสั่งให้ย้ายไปทำงานต่างเมือง แม้จะไม่ได้พบหน้ากัน แต่ก็ยังติดต่อส่งข่าวหากันเสมอ แม่เจอหลินหลางแล้วเมื่อ3 วันก่อน นางเป็นเด็กสาวที่น่ารักและเรียบร้อย ท่านแม่เจอนาง หมายความว่าบิดานางกลับมาเมืองหลวงแล้วเช่นนั้นหรือ เท่าที่ตันหลิวจำได้ สหายของบิดานั้นรับราชการเป็นผู้พิพากษาอยู่ในเมืองทางตอนเหนือ เปล่า หมิงเซินและครอบครัวยังอยู่ที่ฝูชุน แต่หลินหลางนั้นเดินทางมาพักอยู่กับญาติในเมืองหลวง คราวนี้เป็นหยงท่าที่อธิบายต่อว่าตนเองกับภรรยาวางแผนให้บุตรีของสหายรักมาพักอยู่ที่จวนแห่งนี้ เนื่องจากกัวเอ๋อเจียซื่อต้องการให้ว่าที่ลูกสะใภ้ค่อยๆปรับตัว รวมถึงให้คุ้นเคยกับบุตรชายที่แสนจะเอาแต่ใจ หลังจากส่งจดหมายไปหารือกับหมิงเซินและได้รับคำอนุญาต ทางจวนนี้ก็ได้ให้บ่าวไพร่จัดที่ทางสำหรับนางเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หลิวเอ๋อแม่จะให้เจ้าไปรับนางจากจวนสกุลจางเจีย ยังไม่ได้ตกแต่งก็รับเข้าบ้าน คนจะไม่คอรหาเอาหรือ ตันหลิวพยายามยกจุดนี้ขึ้นมาอ้าง ย่อมไม่ อย่าลืมสิว่าอย่างไรพวกเจ้าก็ต้องกลายเป็นทองแผ่นเดียวกัน กัวเอ๋อเจียซื่อกล่าวแล้วยังแสดงเหตุผลลบล้างความคิดของลูกชาย เรื่องแบบนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดา แม้อยู่ในจวนเดียวกัน แต่คนทั้งคู่ต่างอยู่ภายใต้สายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ หมิงเซินเองก็ฝากฝังให้นางช่วยดูแลบุตรีของตนอีกแรง เนื่องจากเด็กสาวไม่ได้สนิทสนมกับญาติที่อยู่ในเมืองหลวง เขาเกรงว่าบุตรซึ่งมีจุดอ่อนจะโดนกลั่นแกล้ง แต่ข้าอึดอัดใจไม่อยากเห็นหน้านางทั้งวี่ทั้งวันนี่หย่งท่ามองบุตรชายที่เผยความจริงในใจอย่างไม่สะทกสะท้านแล้วเริ่มสงสารว่าที่ลูกสะใภ้ขึ้นมาตังหงิดตังหงิด อีกไม่นานเจ้าเองก็ต้องตามเสด็จประพาสทางใต้มิได้เห็นหน้านางทุกเช้าค่ำเสียหน่อย กลับมาก็ต้องเจออยู่ดีไม่ใช่หรือ ดีร้ายเขาต้องแต่งกับคู่มั่นคนนี้ แม้ตลอดเวลาที่ผ่านมา บิดามารดาจะไม่เคยพูดถึง หรือเร่งรัดเรื่องการแต่งงานมาก่อน แต่ตันหลิวรู้อยู่เต็มอกว่าตนนั้นมีคู่มั่นคู่หมายตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็กแล้ว หลิวเอ๋อ กัวเอ๋อเจียฟางหรูเรียกชื่อบุตรชายด้วยน้ำเสียงเจือความหงุดหงิด เอาละเอาละคนเป็นสามีเกรงว่าภรรยาจะโมโหโทโสไปมากกว่านี้ จึงตัดบทสองแม่ลูก อายุเจ้าไม่ใช่น้อยๆแล้ว จิตใจจะปล่อยให้ข้ากับแม่เจ้าต้องรอต่อไปเช่นนั้นหรือ เมื่อเห็นท่าทีจริงจังของบิดา ชายหนุ่มก็นิ่งเงียบไป เขาอายุ 23 ปี ไม่ถือว่าแก่ทว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกันล้วนแต่งภรรยาหมดแล้ว กล่าวกันว่าความอกตัญญูอย่างร้ายแรงที่สุดคือไม่มีบุตรสืบสกุล ฉะนั้นไม่ว่าอยากจะครองตัวเป็นโสดเพียงใด ก็มิอาจทำให้บุพการีเป็นกังวลได้ ขอรับท่านพ่อ พรุ่งนี้ข้าจะไปรับนางสองสามีภรรยารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อบุตรชายรับปาก การที่เขายอมทำตามแสดงว่างานแต่งงานในอนาคตย่อมมิใช่เรื่องน่ากังวลอีกต่อไป ท่านพ่อท่านแม่มิต้องเป็นห่วง ลูกจะไปรับคู่มั่นอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว อ้อพ่อมีเรื่องหนึ่งยังไม่ได้บอกเจ้า ตันหลิวซึ่งกำลังจะไปชำระคราบเหงื่อไคลจากการฝึกอาวุธชะงักฝีเท้า ท่านพ่อมีอะไรหรือขอรับ พรุ่งนี้ตอนไปรับนาง เจ้าไม่ต้องตกใจนะ ฟางหรูชำเลืองมองใบหน้าด้านข้างของสามีที่ดูกระอักกระอ่วนพิกลในตอนแรกเมื่อหมิงเซินแจ้งเรื่องนั้นของบุตรสาวให้ฟัง นางเองก็ตกใจไม่น้อยทว่าหยงท่าเป็นคนรักษาคำสัตย์ยิ่งชีพ วาจาที่ลั่นออกไปแล้วย่อมไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอีก ทั้งตัวจริงของหลินหลางก็ทำให้นางรู้สึกเอ็นดูและถูกชะตา หากท้ายที่สุดตันหลิวไม่พอใจว่าที่ภรรยาเอกคนนี้จริงๆก็คงได้แต่ยอมให้บุตรชายหาอนุเพิ่ม ตกใจท่านพ่อหมายถึงเรื่องอันใดกัน คู่มั่นของเจ้า อาจจะไม่ค่อยพูดนักตันหลิวเริ่มจะเลิกคิ้วคมอย่างสงสัยดูท่าว่าคู่มั่นของเขาจะเป็นประเภทกุลสตรีในห้องหอเรียบร้อยราวผ้าพับไว้ นั่นมิเป็นปัญหาหรอกขอรับทว่าบิดายังคงดูกระวนกระวายใจแววตาของหยงท่าราวกับมีเรื่องใหญ่ปิดบังไว้ฟางหรูค่อยๆวางถ้วยชาลงก่อนจะเป็นฝ่ายเฉลยแทนสามี หลิวเอ๋อไม่ค่อยพูดของพ่อเจ้าหมายความว่าพูดไม่ได้นะ ท่านแม่หมายความว่า คู่มั่นของเจ้าเป็นใบ้ คนฟังอึ้งงันไปชั่วขณะนึกอยากจะตอบกลับมารดาว่าเก่าล้อเล่นเช่นนั้นไม่ตลกเอาเสียเลยแต่พอสบตากับบิดามารดาแล้วเหอเซอรี่ตันหลิวก็ได้แต่คำรามอยู่ในใจอย่างโกรธเกรี้ยวประเสริฐนักชาติที่แล้วเขาก่อกรรมอันใดไว้นอกจากไม่ได้เลือกภรรยาเองแล้วยังถูกยัดเยียดหญิงใบ้ให้อีก กำราบรักจอมเจ้าเล่ห์ บทที่ 1ยามซื่อวันนี้ที่คฤหาสน์ใหญ่ของสกุลจางเจียได้ให้การต้อนรับราชองครักษ์หนุ่มผู้หนึ่งตันหลิวเดินทางมาถึงก็เข้าไปแสดงความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ภายในจวนก่อนที่ฮูหยินใหญ่ซึ่งเป็นภรรยาของบุตรชายผู้นำตระกูลจะให้พ่อบ้านพาเขาไปพบคู่มั่นในสวนอากาศเย็นสบายแสงแดดไม่จัดจนเกินไปเสียงหัวเราะของสตรีแว่วมาตามลมฟังดูสนุกสนานทว่าเมื่อเข้าไปใกล้แล้วกลับพบว่าประโยคที่ปะติดปะต่อไม่ได้ในตอนแรกกลายเป็นคำดูแคลนไป คือว่าพ่อบ้านอึกอักขึ้นมาเมื่อเห็นสถานการณ์ตรงหน้าเหล่าคุณหนูทั้งหลายต่างพากันล้อมวงกลั่นแกล้งและดูหมิ่นคู่มั่นสาวของแขกที่ยืนอยู่ข้างตน ต้องให้แขกมาพบเห็นเรื่องราวเช่นนี้น่าอับอายเหลือเกินแล้ว ส่งข้าแค่นี้ก็พอ คุณชายเหอเซอรี่ขอรับตันหลิวยกมือขึ้นห้ามแล้วพยักหน้าให้พ่อบ้านจึงทำเพียงขอตัวแล้วรีบก้าวยาวๆจากไปเห็นจะมีเพียงรีบนำเรื่องนี้ไปรายงานฮูหยินใหญ่เท่านั้นถึงพอจะช่วยรักษาหน้าคนในจวนเอาไว้ได้ตันหลิวที่ยืนอยู่บนทางเดินไม่ไกลจากศาลากลางสวนขยับกายไปด้านข้างเสาไม้ก่อนจะพิงหลังและรับฟังถ้อยคำไม่น่าฟังเหล่านั้นเงียบๆต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ในสวนช่วยอำพรางเขาได้พอสมควรชายหนุ่มอยากทราบว่าคู่มั่นของตนจะรับมือกับสตรีอื่นเช่นไร น้องหลินหลางมีฝีมือในด้านการคัดอักษรเหลือเกิน ดีจริงๆนึกว่าเจ้าจะไม่มีข้อดีอะไรหลงเหลืออยู่เสียแล้ว <laughs> เสียงหัวเราะรับกันเป็นทอดๆทำให้เสี่ยวม่านซึ่งเป็นบ่าวรับใช้คนสนิทของหลินหลางที่ติดตามมาจากฝูชุนกำมือแน่นแต่เพราะเป็นเพียงบ่าวไพร่จึงได้แต่อดทนฟังคำดูแคลนนั้นต่อไปหากมิใช่เพราะคุณหนูห้ามไว้นางจะหาทางส่งข่าวให้นายท่านที่เมืองฝูชุนรับรู้ว่าบุตรสาวโดนญาติใจร้ายทั้งหลายในเมืองหลวงกลั่นแกล้งเช่นใดบ้าง น้องหลินหลางอย่าถือสาเลยนะพวกเราก็แค่คุยสนุกกันตามปากบุรุษซึ่งฟังอยู่หัวเราะเบาๆในลำคอหากมิใช่เพราะจางเจียซื่อหรือฮูหยินผู้เฒ่าซึ่งเป็นย่าของตนมาจากสกุลนี้แล้วเขาคงจะเหมารวมพฤติกรรมแย่ๆที่เห็นว่าเป็นเพราะขาดการอบรมเลี้ยงดูอย่างถูกต้อง ว่าแต่นี่ก็ล่วงเข้าวันที่5แล้วมิเห็นว่าคู่มั่นจะมารับเจ้าเลยหลินหลางซึ่งพยายามไม่ใส่ใจเสียงถากถางรอบข้างชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อหลายวันก่อนสหายของท่านพ่อและภรรยาได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนนางที่นี่กัวเอ๋อเจียซื่อกล่าวกับนางว่าไม่รังเกียจและยินดีให้นางแต่งเข้าสกุลเหอเซ่อหลี่ตามที่ผู้ใหญ่เคยตกลงกันไว้ในอดีตความเมตตาของผู้อาวุโสทั้งสองนั้นราวกับน้ำใสสะอาดที่ชโลมหัวใจอันแห้งผากของนางนอกจากคนในครอบครัวและบ่าวไพร่ที่เมืองฝูชุนแล้วแทบจะไม่มีใครมองนางด้วยความเมตตาอารีไม่ได้เจือความสมเพชมาก่อนเลยหรือว่าเขาจะไม่มารับเจ้าแล้วพวกนางต่างแลกเปลี่ยนสายตาที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจก่อนจะแซงพูดปลอบประโลมคนที่นั่งอยู่เจ้าอย่าได้เคืองท่านราชองครักษ์เลยนะเขาคงยุ่งมากจนไม่มีเวลาให้หญิงใบ้ อะ ข้าหมายถึงคู่มั่นเช่นเจ้าน่ะตันหลิวถอนหายใจแล้วแอบชำเลืองมองสาวน้อยที่ตกเป็นเป้ารุมรังแกแต่เนื่องจากนางหันตะแคงข้างอยู่เขาจึงเห็นหน้าเจ้าตัวไม่ชัดนัก น้องลี่จูไม่จำเป็นต้องให้กำลังใจนางเยี่ยงนั้นหรอกเจ้าควรจะพูดให้นางเข้าใจเสียเลยว่าคู่มั่นอาจตั้งใจไม่มารับนางสตรีอีกคนเอ่ยต่อทว่ายังไม่ทันที่จะได้หัวเราะเสียงของใครบางคนก็ทำให้พวกนางชะงักไป คุณหนูทั้งหลายบุรุษในชุดยาวสีน้ำเงินเข้มก้าวขึ้นไปบนศาลากลางสวนสตรีทั้งหลายนางอึ้งงันก่อนจะรีบแสดงความเคารพแม้บางคนจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขามาก่อนแต่จากเสื้อผ้าและท่าทางย่อมสามารถสรุปได้ว่าคนตรงหน้าเป็นคุณชายหรือท่านชายสูงศักดิ์สักคน คุณชายเหอเซอรี่ สตรีนามลี่จูซึ่งยืนอยู่ด้านหลังญาติผู้พี่ครางออกมาเบาๆนางเคยพบเขาครั้งหนึ่งเมื่อ2 ปีก่อน ยามนั้นเขาพาฮูหยินผู้เฒ่าซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องสาวคนเล็กของผู้นำสกุลจางเจียคนปัจจุบันกลับมาเยี่ยมพี่ชาย2 ปีที่ผ่านไปยิ่งทำให้ใบหน้าหล่อเหลาราวรูปสลักนั้นดูองอาจยิ่งขึ้น คุณหนูทั้งหลายข้าต้องขออภัยที่มาขัดความสำราญของพวกท่าน วันนี้ข้ามาเพื่อรับคู่มั่นสายตาหลายคู่ลอบสบกันอย่างระแวงไม่ทราบว่าเมื่อสักครู่แขกตรงหน้าได้ยินถ้อยคำที่พวกนางพูดกับหลินหลางมากน้อยแค่ไหนตันหลิวมองคนที่ลุกจากเก้าอี้แล้วย่อกายให้เขาอย่างนอบน้อมท่ามกลางไอริษยาที่อบอวลไปทั่ว เช่นนั้นเชิญท่านตามสบายลี่จูดูท่าจะตั้งสติได้ไวกว่าคนอื่นจึงปลีกตัวอย่างมีมารยาทเสี่ยวม่านมองดูบรรดาคนหนูเหล่านั้นจากไปก่อนตนเองจะลงไปรออยู่ด้านนอกศาลาเพื่อให้ชายหญิงได้พูดคุยกันจางเจียหลินเป็นเด็กสาวหน้าตาสะสวยโดดเด่นเครื่องหน้าของนางนั้นลงตัวไปหมดยากจะหาคำติเตียนตั้งแต่เล็กจนโตเขาพบเจอสตรีรูปโฉมงดงามมากมายทว่าน้อยคนนักที่จะตรึงสายตาผู้พบเห็นได้นานเช่นนี้ชายหนุ่มคิดว่าหากนางมีท่าทางร่าเริงสดใสสมวัยมากขึ้นอีกสักหน่อยไม่แคล้วคงมีบุรุษมากมายพากันเอาหัวใจมากองอยู่แทบเท้าเพียงแต่ว่าคงไม่มีเขาอยู่ในคนกลุ่มนั้นอย่างแน่นอน แม่นางข้าคือคู่หมั้นของเจ้าสายตาที่มองมาราวกับประเมินสินค้าของเขาทำให้นางอึดอัดและรู้สึกไม่พอใจอยู่บ้างแต่นางเลือกที่จะทำหน้านิ่งและข่มอารมณ์เอาไว้ ท่านแม่สั่งให้ข้ามารับเจ้าไปอยู่ที่จวนเพื่อปรับตัวมิทราบว่าเจ้ารู้เรื่องนี้แล้วหรือยังหลังจากนางผายมือเชื้อเชิญเขาให้นั่งลงบนเก้าอี้พร้อมรินชาให้ตันหลิวก็เริ่มเปิดหัวข้อสนทนาทันทีบิดากับมารดาบอกเขาว่านางเป็นใบ้แต่มิได้หูหนวกตอนแรกเขาเองยังสงสัยว่าเรื่องเช่นนี้มีด้วยหรือปรากฏว่าแท้จริงแล้วหลินหลางเพิ่งจะพูดไม่ได้ตอนอายุ9 ขวบก่อนหน้านั้นนางสามารถพูดจาเป็นปกติได้อย่างเด็กทั่วไป ประหลาดนัก เจ้าเตรียมข้าวของไว้แล้วหรือยังชายหนุ่มถามต่อหลินหลางพิจารณาคำพูดชายตรงหน้าเขาอ้างว่าท่านแม่สั่งนั่นหมายถึงเจ้าตัวไม่ได้เต็มใจที่จะมารับนางด้วยตนเองคิดได้ดังนั้นก็คาดว่าเรื่องที่นางคิดเอาไว้น่าจะสำเร็จได้โดยง่ายหากเขาไม่เต็มใจย่อมต้องตกปากรับคำขอร้องของนางแน่นอน หลินหลางเคาะมือลงบนโต๊ะกลางศาลาสองครั้งเพื่อเรียกความสนใจของชายหนุ่มก่อนจะเลื่อนกระดาษที่ตนเองเขียนและเก็บซ่อนไว้ก่อนหน้าเหล่าญาติๆจะมาไปให้อีกฝ่ายตันหลิวก้มมองกระดาษในนั้นมีลายมือผิวสวยเป็นระเบียบเขียนเอาไว้คุณชายเหอเซอรี่รบกวนท่านช่วยถอนหมั้นข้าด้วย เจ้าต้องการให้ข้าถอนหมั้นเด็กสาวพยักหน้าอย่างรวดเร็วก่อนจะก้มหัวปลกๆให้เขา ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุดสมัครสมาชิกพรีเมียมดูก่อนใครทุกวันสมัครไม่เป็นทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ